วิธีเรียกเงินเข้ากระเป๋าแบบคนญี่ปุ่น ผมไปอ่านเจอมาในหนังสือเล่มหนึ่งของคนญี่ปุ่น เขาบอกว่าคนที่ฐานะร่ำรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จของคนญี่ปุ่นเนี่ยข้อที่หนึ่งเลย ทุกครั้งที่เวลาเขาได้รับเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนเงินจากการลงทุนหรือเงินอะไรก็แล้วแต่ เขาจะค่อยๆนับเงินแบบช้าๆทีละใบทีละใบทีละใบ เขาจะขอบคุณความสามารถของตัวเขาเอง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เขาได้เงินก้อนนี้มายกตัวอย่างเช่น ค่อยๆนับเงินและขอบคุณแบบซาบซึ้ง ขอบคุณความสามารถของตัวฉันเองที่หาเงินทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาได้แบบง่ายดายเงินไหลเข้ามาหาฉันแบบสบายๆไม่ว่าฉันจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณโอกาสดีๆ ขอบคุณธุรกิจของฉัน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเห็นไหมฮะทุกครั้งที่เขาขอบคุณเขาจะมีทัศนคติที่ดี เขาจะเห็นโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เขาจะยิ่งมีพลังกายมีพลังใจที่อยากจะไปหาเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก ข้อที่ 2 เลย ทุกครั้งที่จ่ายเงินออกไปก็ต้องขอบคุณเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เรามีค่าใช้จ่ายหรือต้องลงทุนอะไรก็แล้วแต่ให้เราขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีปัญญาจ่ายเงินก้อนนี้ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีความสามารถที่จะหาเงินมาลงทุนในสิ่งต่างๆ ได้ ขอบคุณเงินทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไปเปรียบเสมือนการลงทุน เงินจะกลับมาเหมือนดอกเบี้ย ฉันเก่งฉันเป็นคนที่มีความสามารถทุกการลงทุนมันจะเพิ่มเงินให้กับฉันร้อยเท่าพันเท่า เห็นไหมครับ ถ้ามองเป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็คือ ทุกครั้งที่เราจ่ายเงินหรือทุกครั้งที่เรารับเงิน ถ้าเราเห็นคุณค่าในความสามารถของตัวเองสุดท้ายแล้วเราจะไม่เครียดต่อให้เราต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ๆเราก็ยังยิ้มได้และเรามีทัศนคติที่ดีที่มองว่าทุกครั้งที่เราจ่ายเงินออกไป มันจะกลับมาหาเราอีกร้อยเท่าพันเท่า มันทำให้เรามีพลังกายพลังใจในการดำเนินชีวิต มันทำให้เราหาเงินได้ง่ายได้มากยิ่งขึ้น ผมเคแมนครับ เด็กช่าง100 ล้าน